เธอกินเลเป็นเหรอนะโม สวัสดีครับผม พบกับนะโมกับเลห่อใหญ่ของเขาครับผม เธอกินเป็นหรือเปล่านะโม กินเป็นหรือเปล่า ฮะ ส่งเสียง เอาแบบนี้แกะให้นะโมกินหน่อย โอ้โอ้โอ้ นะโมอ่ะ เธอกินเป็นหรือเปล่า โอ้ เธอนี่มันสายขนมนี่หว่า นะโม โอ้ยแกะสกว้างเชียว จะกินให้หมดกันเลยใช่ไหมสองแม่ลูกใจคอดู สองแม่ลูกใจคอโหดเหี้ยมมากกำลังดู อาร์ โอ วี กันอยู่นะเพื่อนๆเกมกำลังตึงเลยครับโอ้อร่อยไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โห จะกินเลเป็นเหรอนะโมโอ้โหไม่ต้องบอกนะกินเป็นได้ไหมนะ กินอย่างกับ นั่งดูนี่เนาะนั่งดู อาร์ โอ วี กันสองแม่ลูกนี่อย่างตึงโอเคครับไปละปากกินตัว แกะกันใจคอโหดร้ายมาก โอเคเพื่อนๆอย่าลืมเชียร์ อาร์ โอ วี Thailand กันนะครับผม